สวัสดีครับเพื่อนๆชาวทาสแมวทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเสือน้อยจุดสองห้อยนะครับก็วันนี้นะครับผมจะมารีวิวอาหารแมวนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตรงหน้านี้เองนะครับนั่นก็คืออาหารแมวยี่ห้อ Royal Canin นะครับผม Royal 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 Canin Kitten นะครับตัวนี้ก็เป็นอาหารแมวเกรดพรีเมียมนะครับตัวนี้เป็นสูตรลูกแมวนะครับผมอายุตั้งแต่สี่เดือนถึงสิบสองเดือนนะครับผมตัวนี้เป็นสูตรช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับขนาดสองกิโลนะครับ ก็ตัวนี้ผมได้แกะให้แมวกินแล้วบางส่วนนะครับ ก็ราคาก็ตามหน้าซองนี่เลยนะครับ ปกติหกร้อยเจ็ดสิบพิเศษหกร้อยเก้าบาทนะครับ ก็สำหรับสูตรนี้นะครับผมมีข้อดีนะครับ ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็มีวิตามินและแร่ธาตุนะครับช่วยในการเจริญเติบโตนะครับแล้วก็ผลิตจากโปรตีนคุณภาพสูงนะครับดูดซึมได้มากกว่า เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็สูตรนี้นะครับช่วยในการพัฒนากระดูกและกล้ามเนื้อของลูกแมวนะครับ เดี๋ยวเรามาดูคุณภาพอาหารสัตว์ทางเคมีกันนะครับ นี่ครับ ก็โปรตีนนะครับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับ ไขมัน สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กาก สามจุดสาม ความชื้นไม่มากกว่า หกจุดห้า นะครับอันนี้ก็นำเข้ามาจาก Royal Canin Korea ผลิตโดยประเทศเกาหลีนะครับ สำหรับข้อดีของสูตรนี้นะครับก็คือใช้วัตถุดิบที่ปลอดภัยต่อทางเดินอาหารนะครับแล้วก็ช่วยกระตุ้นภูมิต้านทานโรคนะครับสำหรับแมวเล็กแมวเด็กนะครับผมก็มีวิตามินแร่ธาตุที่จำเป็นนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเรามาแกะดูข้างในกันดีกว่านะครับอันนี้ผมแกะไปแล้วนะครับแกะให้แมวไปแล้วเดี๋ยวจะให้เพื่อนๆได้ดูนะครับสำหรับคนที่กำลังหาซื้ออาหารแมวอยู่นะครับ เป็นยี่ห้อพรีเมียมนะครับคุณภาพก็จะดีหน่อยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาแกะกันเลยนะครับ ก็สำหรับตัวนี้นะครับเป็นขนาดสองกิโลนะครับ ก็ปากถุงนะครับก็จะเป็นแบบซิปล็อกนะครับ นี่ครับแต่ผมแกะไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้เพื่อนๆดูข้างในนะครับผม อ่านี่ครับโอ้ไม่ค่อยเห็นนะครับมืดนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวให้ให้ดูขนาดเม็ดนะครับ นี่ครับเพื่อนๆครับ อันนี้ก็จะเป็นสูตรแมวเด็กนะครับผมอายุที่ทานได้นะครับสี่เดือนถึงสิบสองเดือนนะครับนี่ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเม็ดข้างในมันนะครับ ก็เม็ดก็ไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับแล้วก็จากที่ผมอยู่ใกล้ๆตัวนี้กลิ่นมันไม่ค่อยแรงนะครับ กลิ่นไม่มีกลิ่นคาวนะครับตัวนี้ต้องดมดูใกล้ๆครับถึงจะได้กลิ่นครับตัวนี้โอเคนะครับเพื่อนๆครับเดี๋ยวเราจะลองเทให้แมวทานดูนะครับไม่รู้หิวหรือยังครับตอนนี้อ่าเดี๋ยวเราไปลองกันดูครับ ก็โอเคนะครับเพื่อนๆครับสำหรับเพื่อนๆนะครับที่กำลังหาซื้ออาหารแมวยี่ห้อดีๆอยู่นะครับผมก็อาหารแมวยี่ห้อ Royal Canin Kitten นะครับอาหารแมวเด็กอายุตั้งแต่สี่เดือนถึงสิบสองเดือนขึ้นไปนะครับสูตรช่วยเสริมสร้างภูมิต้านทานนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับแต่ราคาก็ค่อนข้างแรงนิดหนึ่งนะครับผม ก็ใคร ที่อยากให้แมวสุขภาพดีตั้งแต่เด็กนะครับผมก็ยี่ห้อนี้ก็แนะนำนะครับผมซื้อมาสองกิโลนะครับตอนนี้ก็ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ตอนนี้แม่แม่มันก็กินด้วยนะครับเพิ่งคลอดลูกไปได้ประมาณเดือนสองเดือนนะครับก็ตัวนี้ผมซื้อมาจากแอป Shopee นะครับผมก็เพื่อนๆก็สามารถหาซื้อได้นะครับที่ร้านขายอาหารสัตว์ทั่วไปนะครับหรือว่าแอป Shopee หรือว่า Lazada นะครับผม ก็ยังไงนะครับหากเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับผมที่ช่องเสือน้อยจุดสองห้อยด้วยนะครับแล้วก็คลิปต่อไปนะครับผมก็จะนำอาหารแมวนะครับมารีวิวต่อนะครับยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ